ให้ ลงมาพื้นที่โดย ทีมงานของ
ท่านสุธรรม
ท่านสุธรรมที่เป็นประธานนโยบายยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทย
ครับผม
แล้วก็วันนี้ผมได้มาทานข้าว กับทางเจ้าของร้านที่นี่อาหารอร่อยมากนะฮะก็ดูว่า ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย
สปกครับ
นะสปกเนี่ย นโยบายของพรรคเพื่อไทยก็ จากการที่ผมไป survey ตั้งแต่อำเภอแม่สอดพบพระผางก็จะเจอเหตุการณ์นี้
ครับผม
เป็นสปกแล้วมันจะทำอะไรก็ลำบากนะจะทำบ้านทำอะไรก็มัน บางอย่างก็ไม่สามารถทำได้ นะเพื่อไทยก็มีนโยบายว่าอย่างนั้น เราจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสปกเป็นโฉนดที่ดิน นะซึ่งโฉนดที่ดินก็รู้เรียกว่าก็สามารถที่จะไป ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นทำเป็นธุรกรรมของตัวเราได้ในการต่อยอด
ได้ ครับผม
ธุรกิจได้นะ ซึ่งวันนี้ตรงนี้ก็สปก ด้านนี้ก็สปกเอาว่าของอำเภอพบพระเนี่ย น่าจะเป็นสปกทั้งหม
ทั้งหมด
ดนะ ก็เป็นความหวังของคนพบพระก็ผมเองในนาม ตัวแทนของพรรคเพื่อไทยก็จะได้บอกทาง ไปยังหัวหน้าพรรคแล้วก็พรรคเพื่อไทยว่า นโยบายนี้เป็นนโยบายที่สำคัญ ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงสปกให้มาเป็นโฉนดที่ดินเพื่อประโยชน์และการใช้สอยจนความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของอำเภอแม่สอดพบพระและก็อุ้มผาง ได้อยู่กันอย่างมีความสุขอยู่กันแบบ มองถึงอนาคตก้าวหน้าว่าต่อไปลูกหลานเราจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับก็ในวันนี้ เราก็คงจะได้มีการพูดคุยกันที่ สำนักงานอยู่ที่อำเภอแม่สอด
ครับ
อยู่ตรงที่ สำนักงานของศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทยเขต2ซึ่งอยู่ติดกับ โรงเรียนชุมพลคีรีถ้ามีโอกาสบ้างขอให้พวกเรานะครับพี่ๆน้องๆไปลองฟังดู
ครับผม
แล้วนโยบายที่จะออกมาแล้วจะได้ชัดเจนจะบอกต่อว่าขอให้เลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคผมเองนะครับเป็นตัวแทนของพรรค ผมวันนั้นไปจับ เบอร์ได้เป็น ผู้สมัครสได้เบอร์4 นะครับส่วนพรรคเนี่ยเบอร์29พรรคเพื่อไทยก็ฝากทั้งสองเบอร์ถ้าได้เบอร์ใดเบอร์หนึ่งการพัฒนาหรือการดำเนินการจะเป็นการด้วยความยากลำบาก
ครับผม
นะก็อยากจะว่าให้เลือกทั้งคนทั้งพรรคให้แลนสไลด์ไปเลย
ครับผม
นะครับเพื่อที่จะให้ ในเขตพื้นที่จังหวัดตากโดยเฉพาะเขต2มีการแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจนเพราะ มีความเข้มแข็งเพราะว่าถ้าพรรค มีสส สามารถปรับเปลี่ยนนโยบายปรับแก้ไขเรื่อง ระเบียบได้ก็คือต้องอาศัยเสียงของสส ดังนั้นก็ฝากทั้งคนทั้งพรรคด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ